อ้าว ม้าเป็นไงบ้างตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
อืม
เป็นไงตอนอาการ
ตอนอาการ
เริ่มต้นเล่าให้ฟังหน่อยมา
เออก็ไม่สบาย อยู่บ้านก็ป่วย
อืม
ทั้งอ้วกทั้งอาเจียนทั้งอะไรทุกอย่าง
อืม
เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ทานมากี่ไปเรื่อยๆ ทานจนอ่ะต้องไปพบหมอ พอหมอเสร็จบอกว่าพบโควิด
อืม อืม
โควิดแล้วก็ ตีกลับอีกอ่ะกลับมากินมากี่ต่อที่บ้าน
อ่า
กินนู่นกินนี่รู้สึกสดชื่น
อืม อืม
สดชื่นแล้วทีนี้มันมีตัวร้อนตัวอะไรเสร็จก็รีบไปต่อ
อืม
ต่อเสร็จแล้วก็เอาไปรักษา รักษาเสร็จไม่กี่วันก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ลงมาเอามากี่ไปทานที่โรงพยาบาลด้วย
อ๋อ
ทานอะไรก็ไม่ได้เลย
อ๋อ
ทานทานทานเนี่ยน้ำด้วย แล้วก็กล่องด้วยเนี่ยวันละสามรอบเนี่ย
อืม
แล้วก็นี่ผสมน้ำ ทำแล้วขับถ่ายดี
อืมอืม
ใช่ไหมขับถ่ายดีเสร็จแล้วทีนี้หมอเลยบอกเออฟื้นไข้เร็วเนาะ เนี่ย
อืม แล้วแล้วตอนตอนเป็นหมอม้าอยู่บ้านอ่ะก่อนที่จะรอโรงพยาบาลเนี่ย
โอ้
ต้องกินต้องเป็นยังไงอาการคือเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้โหอาการเหรอทั้งร้อนทั้งอะไรนี่แหละแล้วก็ดื่มมากินเนี่ย
อ๋อ
มื้อละอย่างละสองสองสองเลย
อ๋อ
รู้สึกว่าสดชื่น
อืมอืม
อืมถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยแย่เลยเนี่ย
แล้วแล้วกินข้าวไม่ลงด้วยไม่ใช่เหรอมะ
กินข้าวก็ไม่ลง
อ๋อ
เออทานอะไรก็ไม่ได้เลย อืม
แล้วแล้วเพลียไหมตอนเป็นอยู่บ้านเพลีย
ก็เพลียเพลียตัวร้อนแล้ว
อืม
ตัวร้อนเพลียพอกินตัวนี้ลงไปหน่อยก็ รู้สึกว่าสดชื่นหน่อย
อืมอืม
ดีขึ้นอ่ะดีกว่าไม่มีอะไรกิน
อืม
อืมตัวนี้ช่วยได้เนี่ยพวกเนี้ย แล้วนี่ก็
กินกินกินยังไงบ้างมะ
เนี่ยถ้าถ่ายไม่ออกเนี่ยผสมเนี่ยสองอย่าง
อ่าถ่ายไม่ออก
เออ
อ่าแคลเซียม
เออแล้วก็แล้วก็แล้วก็บางทีก็ใส่คอลลาเจนลงไป
อ่า
เนาะใส่หลายๆอย่างเลยดื่มเข้าไป
อืม อืม
กินแล้วรู้สึกดี
อืมอืม
แล้วก็ถ่ายนะ
อ่า
ถ่ายแล้วสบายหน่อย
อืม
เนี่ยนะกระหายน้ำก็กินกินกินเนี่ยเพราะว่ายาโควิดนี่มันแรงมาก
อืม
กินเยอะมากเลย
อืมอืม
อืม แล้วก็ล้างได้ดีนะ
แล้วตอนเข้าไปโรงพยาบาลเห็นคนที่อยู่ด้วยกันอะมะมาม้าทักมาม้าเป็นไงบ้าง
เออทักเขาบอกว่าอ้าวคุณเจ๊กินตัวนี้ด้วยเหรอ
อ่า
หนูก็กินอยู่เนี่ย
อ่า
ขวดสีม่วงๆอ่ะ
<laughs> แล้ว
เออเขาก็ทักดีเขาบอกเขากินดีนะเขาบอก
อ่า
ลูกสาวซื้อให้ทาน
อ๋อมีด้วยที่โรง
เป็นเป็นแม่ค้าขายผักเออ
อืม แล้วแล้วแล้วม้าเข้าไปม้าอาการ
เนี่ย
ฟื้นตัวเร็วไหม
เร็วมาเร็วที่สุดเลยใครๆบอกว่าทำไมมาม่ากินข้าวอร่อยจังเขาบอก
อืม
แล้วก็เห็นมาม่ากินกินซองด้วยอะไรด้วยโอ้ยมองกันใหญ่
อ๋อ อืมอืม
มาม่าก็แนะนำเขาแหละบอกว่าดีนะตัวแทนลูกชายนี่แหละ
อืมอืม
เพราะว่าเมื่ออยู่ไกลนะแต่ละคนป่วยไง
อืม
เราจะไปซื้อขายเขาไปติดต่อเขาขายอะไรก็
อืม
ไม่ค่อยกล้า
เออแล้วนี่สรุปคือ
เดี๋ยวเขาก็สนใจแหละ
ตอนนี้คือออกมาแล้วแล้วก็
ออกมาแล้วสบายดีแล้วเนี่ยแล้วก็กินมากีต่อเนี่ย
อืม
ไม่ได้ทานยาแล้วกินมากีอย่างเดียวเลย
อ่าอ่า
สีทองสีแดงกินเข้าไป
อืม
เออดีเนี่ยบางทีหม่าม้าก็ผสมมะนาวด้วยสองลูก
อ๋อ
โอ้โหถ่ายทันทีเลย
<laughs> ถ่ายคล่องเออเออดี
<laughs> ให้มันเปรี้ยวกว่านี้หน่อย
ได้ อืมแล้วม้าเป็นไงฝากคนที่เป็นอยู่กลัวไหม
ฝากคนที่เป็นอยู่นะกินแล้วดีนะเนี่ยรับรองสุขภาพหมอม้าเนี่ยไม่ได้เข้าปอดอะไรเลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็อะไรๆก็อร่อยหมด
อืมอืม
แข็งแรงแล้วอืม
ครับ
พักฟื้นสิบสี่วันเดี๋ยวก็ครบหนึ่งเดือนแล้วก็ออกไปได้
อืมก็คืออยู่บ้านในตอนเนี้ยอยู่บ้านกับโรงพยาบาลรวมๆให้ได้หนึ่งเดือนเนอะ
เออ เออ เออกับป้าป้าเนี่ยแหละอยู่บ้าน
อืม
ไม่ไปไหน
ก็ปะ อืม
กินแต่มากิ
โอเค
เดี๋ยวนี้ยาก็ไม่ต้องกินละหมดละ
อืม
ครบละ โอเคนะเนี่ยทีรีเดียม
อ่าได้ เอ้ย